RAID ห้านี่คือเราใช้ในองค์กรทั่วไปใช้ RAID ห้านะครับเวลาเขาใช้ RAID ขึ้นมาเนี่ยคือเดี๋ยวนี้นะครับองค์กรทั่วไปก็จะมีนะเริ่มมีแล้วครับมี RAID หนึ่ง RAID ห้า RAID หนึ่ง ศูนย์หรือว่า RAID สิบนะครับต้นเอาเป็นว่านะครับมาดูมาดู RAID ห้าเป็นยังไงดูจากภาพแล้วกันถ้าดูจากภาพนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าในกรณีนะครับที่เรามีฮาร์ดดิสก์นะครับอยู่สี่ สี่ตัวนะครับเราจะเห็นนะครับว่าครับข้อมูลนะครับการจัดเก็บข้อมูลนั้นนะครับแม้ว่าเราจะอยู่ในฮาร์ดดิสก์คนละตัวก็จริงแต่ว่านะครับเราจะเห็นนะครับ parity นะครับนั้นกระจายนะครับครับงั้นด้วยเหตุนี้ถ้าฮาร์ดดิสก์ตัวหนึ่งนะครับเกิด fail ขึ้นมาเช่นตัวนี้เกิดเกิด fail ขึ้นมานะครับข้อมูลส่วนนี้ยังอยู่แต่ตรงนี้ไปนะครับหรือถ้าสมมติว่า parity ตรงนี้เกิดมีปัญหาขึ้นมาชุดนี้เข้าไปแต่ถ้าหากว่าเราใช้ RAID RAID สามไอ้แถวแถวสุดท้ายนะครับอันนี้นะครับเป็นเป็น parity ถ้าเกิดตรงนี้ตัวนี้ไปก็ไปหมดเลยอันนี้คือนะครับ RAID RAID สามนะครับนะงั้น RAID ห้านะครับเป็นการกระจาย parity นะครับออกไปนะครับคำถามว่านะครับเหตุผลว่าทำไมเราจึงต้องต้องการ parity นั่นแหละครับอย่างที่ผมเรียนได้ทราบนะครับว่าครับความผิดพลาดของข้อมูลนะครับนั่นนะมันน้อยนะครับนะครับแล้วก็ความแม่นยำของข้อมูลนะครับนั้นสูงนะครับนั่นด้วยเหตุนี้นะครับถ้าเราเปรียบเทียบระบบ RAID RAID หนึ่ง RAID หนึ่งนี่คือไม่ไม่มี parity เลยนะครับไม่มีเลยนะครับงั้นเวลาเวลาเวลาการดึงข้อมูลนะครับนั้นออกมาเนี่ยก็ใช่ว่าเรานะครับจะไม่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นเพราะความผิดพลาดมันก็มีแต่ถ้า RAID ห้าโอกาสความผิดพลาดนี้จะแทบจะเป็นศูนย์เลยนะครับและเช่นเดียวกันครับการเวลามีปัญหาครับการดึงข้อมูลออกมานะครับก็แทบจะเป็นศูนย์ได้เช่นเช่นเดียวกันส่วนฮาร์ดดิสก์นะครับอย่างน้อยก็สามตัวขึ้นไปอยู่ดีโดยทั่วไปจะ implement ไว้ที่นะครับเต็มที่ก็อยู่มาห้าตัวนะครับโดยทั่วไปนะครับส่วนขนาดของแถวของของฮาร์ดดิสก์นะครับก็แล้วแต่ครับนะฮะคือมีสูตรการคำนวณให้นะครับความจุก็เช่นเดียวกันนะครับคือหากเป็นไปได้นะครับนะฮะครับในการพิจารณาในการใช้ RAID ขนาดไซส์ฮาร์ดดิสก์ควรจะเท่ากันควรจะนะครับเท่ากันหรือใหญ่กว่านะครับแต่ถ้าใหญ่กว่านะครับอย่าลืมนะครับว่าไอ้ใหญ่กว่าก็มีข้อด้อยนะครับก็คือมันจะทำให้นะครับเราเปลืองเนื้อที่นะครับครับความพร้อมในการให้บริการดีมากเขาบอกว่านะครับ RAID ห้านี่ก็คือมากเลยครับเพราะว่าเนื่องจากว่าครับในกรณีที่มีปัญหาเกิดขึ้นระบบจะมีการจัดสร้างข้อมูลขึ้นมาใหม่นะครับโดยใช้แผนควบคุม RAID ที่มีประสิทธิภาพนะครับของ RAID ห้านะครับส่วนการลดทอนประสิทธิภาพของการทำงานนะครับเนื่องจากมีการติดตั้ง parity นะครับเนี่ยกระจายไปตามฮาร์ดดิสก์ต่างๆนะครับถ้าฮาร์ดดิสก์เกิดล้มเหลวขึ้นมานะครับอาจจะใช้เวลาในการรีวิวข้อมูลเนี่ยนาน นะครับใช้เวลานานอาจจะเป็นวันก็แล้วแต่หรือหลายวันนะครับครับมีปัญหาด้านนี้ด้วยนะครับประสิทธิภาพในการอ่านข้อมูลก็ดีมากครับไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามนะครับดีถึงดีที่สุดนี่คือเหตุผลนะครับที่ว่านะครับ RAID ห้านะครับก็ยังครองใจผู้ใช้งานตลอดมานะครับที่ผ่านมานะครับข้อกำหนดในการทำงานต่างๆครับประสิทธิภาพการเขียนข้อมูลนี่คือปานกลางนะครับแล้วก็เป็นการเขียนแบบมีค่า parity ด้วยกระจายตามฮาร์ดดิสก์ต่างๆนะครับครับแต่อย่างไรก็ตามครับก็มีข้อข้อดีนะครับก็คือครับเราไม่ต้องเสียฮาร์ดดิสก์ไปตัวหนึ่งนะครับเพื่อเก็บ parity โดยโดยเฉพาะนะครับแค่เสียเนื้อที่ไปส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับในการจัดเก็บ parity นะครับค่าใช้จ่ายแต่ว่าค่าใช้จ่ายแพงหน่อยนะครับแต่ว่าประสิทธิภาพในการเขียนดีมากแบบ random แบบ sequential นี่ก็คือเรียกว่าดีดีมากเลยทีเดียวข้อบ่งใช้งานเซิร์ฟเวอร์นะครับนะคงไม่มีใครเอา RAID ห้าไปติดตั้งในเครื่อง พี ซี ของตนเองหรอกครับนะก็มีก็มีแต่เซิร์ฟเวอร์เท่านั้นเองครับที่ที่ใช้นะครับ RAID RAID ห้านะครับครับเช่นเซิร์ฟเวอร์ที่ให้บริการแอปพลิเคชันต่างๆนะครับหรือพวกพวกพวก Database Server นะครับเว็บ อีเมลเซิร์ฟเวอร์นะครับ Intranet Server นะครับใช้ RAID ห้าโอเคเลยครับได้เลย RAID หก RAID หกนะครับมี NAS หลายยี่ห้อครับที่ใช้ RAID หกได้นะครับ RAID หกนะครับก็คือเป็น RAID ที่พัฒนาอัปเกรดขึ้นมาจาก RAID ห้านะครับรูปแบบก็คือกระจายข้อมูลเป็นบล็อกบล็อกไปตามฮาร์ดดิสก์ต่างๆมี parity มาให้ด้วยนะครับลักษณะของบล็อกนะครับเขียนลงบนฮาร์ดดิสก์แต่ละตัวเนี่ยนะครับงั้นนะครับระบบนี้นะครับจะมี parity แบบคู่ถูกเขียนลงบนฮาร์ดดิสก์นะครับมาดูดูภาพนิดนึงงั้นแทนที่จะมีหนึ่งมีหนึ่ง parity นะครับก็จะมีนะครับชุดนะครับ parity นะครับขึ้นมาสอง สองชุดนะครับแล้ว parity ขึ้นมาสองชุดนะครับก็จะเป็นแบบ redundant นะครับงั้นด้วยเหตุนี้นะครับก็คือเป็นเป็นหลักประกันเป็นหลักประกันว่านะครับข้อมูลข่าวสารนะครับที่เราเขียนลงไปเนี่ยแล้วก็อ่านออกมานั้นนะครับมีความน่าเชื่อถือนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้เลยนะครับนะครับนี่คือลักษณะนะครับของการนะครับจัดสรรนะครับจัดสรรนะครับของ parity นะครับถ้าเราใช้ RAID หกงั้นนะครับตัว controller นะครับนะก็ต้องมาต้องแบบพิเศษนะครับงั้นก็หมายความว่า เอ็น เอ เอส ที่ support RAID RAID หกนะครับจะต้องมี controller นะครับที่มีนะครับประสิทธิภาพสูงนะครับเพียงพอเหตุผลก็เพราะว่าเนื่องจาก parity นั้นกระจายไปตามฮาร์ดดิสก์ต่างๆและแถมมีจับเป็นคู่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 ด้วยนะครับงั้นด้วยเหตุนี้นะครับไอตัว controller ต้องมีประสิทธิภาพดีเพียงพอนะครับครับแล้วก็ฮาร์ดดิสก์ก็ครับต้องการฮาร์ดดิสก์นะครับอย่างน้อยสี่ตัวนะครับสี่ตัวหรือมากกว่านะครับทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า ประสิทธิภาพนะครับของแผงควบคุมเนี่ยมัน support ได้ฮาร์ดดิสก์ได้ได้สักกี่ตัวนะครับเราก็ต้องดูนะครับว่า เน เอส ตัวนี้นะครับสามารถมองเห็นฮาร์ดดิสก์นะครับได้ประมาณกี่ตัวก็ขึ้นอยู่กับเรามีกี่ bay งั้นอย่างอย่างในห้า bay นะครับก็หมายความว่าตัว controller support ได้ถึงห้า ห้าชุดนะครับครับขนาดของ array นะครับก็คือนะครับก็คือขนาดของตัวฮาร์ดดิสก์นะครับแล้วก็จำนวนของฮาร์ดดิสก์และความจุฮาร์ดดิสก์นะครับก็มีสูตรนะครับในการคำนวณนะครับครับขนาดความจุก็เช่นเดียวกันครับส่วนระบบทดแทนกันค่อนข้างจะดีมากนะครับก็คือถ้าหากมีฮาร์ดดิสก์สองตัวเกิดเสียระบบยังทำงานได้เช่นนะครับเรามีเรามีนะครับฮาร์ดดิสก์นะครับอยู่นะครับห้าตัวหกตัวนะครับสองตัวมีปัญหาก็ทำงานได้นะครับและเช่นเดียวกันครับถ้าดูตามนี้นะครับนะผมเข้าใจว่านะครับ Synergy นะครับเนี่ยเขาพัฒนา เอช เอช อาร์ ขึ้นมานะครับโดยใช้แนวความคิดของ RAID หกนะครับก็คือสามารถยอมรับความเสียหายในหนึ่งฮาร์ดดิสก์ได้หรือสองฮาร์ดดิสก์ได้นะครับภายใต้ เอช อาร์ นะครับเราสามารถก็คือหมายความว่าเราต้องมีฮาร์ดดิสก์นะครับเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกหลายตัวนะครับแล้วก็คือระบบ เอช เอช อาร์ ก็คือระบบนะครับ redundant ของ redundant นะครับก็คือมีตัว redundant แล้วยังมีตัว redundant ของมันอีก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 ทีหนึ่งนะครับงั้น RAID หกนะครับก็เป็นในในในทำนองนี้นะครับถ้าหากว่าฮาร์ดดิสก์นะครับหนึ่งตัวเสียก็ยังทำงานได้สองตัวเสียก็ยังทำงานได้ข้อมูลนะครับก็ยังอยู่นะครับแล้วเวลาที่เราเอานะครับฮาร์ดดิสก์นะครับเติมเข้าไปปุ๊บมันจะ rebuild จะ rebuild สร้างขึ้นมาใหม่ได้นะครับอันนี้เป็นจุดข้อดีนะครับความพร้อมการให้บริการสุดยอดนะครับนะงั้นเพราะว่ามีระบบนะครับจัดสร้างข้อมูลขึ้นมาใหม่นะครับภายใต้แผงควบคุมตัวนี้นะครับส่วนนะครับการลดทอนประสิทธิภาพในการในการทำงานนะครับอาจจะมีบ้างครับเนื่องจากว่ามี parity สองชุดงั้นฮาร์ดดิสก์หนึ่งตัวมี parity สองชุดนะครับแล้วทำไมมีสองชุดล่ะชุดที่สองคือตัว backup เป็นตัว backup ของของชุดแรกก็คือเป็น redundant เป็น redundant ของชุดแรกงั้นด้วยเหตุนี้นะครับก็ครับประสิทธิภาพนะครับก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับดีมากนะครับส่วนการอ่านข้อมูลนี่ดีมากครับถึงดีที่สุดเลยนะครับต่อไปก็จะเป็นนะครับประสิทธิภาพการการเขียนข้อมูลแย่หน่อยนะครับเพราะว่ามีต้องเป็นการเขียนค่า parity นะครับนะแบบนะครับแบบคู่งั้นด้วยเหตุนี้นะครับก็มีปัญหานะครับส่วนนี้นะครับส่วนการอ่านข้อมูลนะครับแบบเป็นลำดับนี้ดีนะครับประสิทธิภาพสูงนะครับแต่ค่าใช้จ่ายก็สูงตามไปด้วยนะครับงานที่เหมาะสมกับการใช้ RAID หก พวก Database Server Mail Server Intranet Server นะหรือเซิร์ฟเวอร์การให้บริการแฟ้มข้อมูลนะครับแบบ file server และ Application Server นะครับก็เหมาะก็เหมาะสมนะครับที่จะใช้นะครับตรงนี้ได้ RAID เจ็ด RAID เจ็ดนะครับจะเป็นแบบ matrix RAID เจ็ดนะครับมีความแตกต่างจาก RAID อื่นๆนะครับก็คือเป็นมาตรฐานนะครับครับมาตรฐานของระบบ storage computer นะครับก็หมายความว่านะครับอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์นะครับที่ support RAID เจ็ดนะครับก็จะสามารถที่จะครับสามารถนะครับจะต้องเป็นอุปกรณ์ประเภทนะครับพวก storage นะครับครับเฉพาะเลยนะครับอันนี้มันคือคิดค้นโดยนะครับบริษัท storage นะครับ Computer Corporation นะครับใช้อุปกรณ์จัดเก็บเฉพาะนะครับหน่วยครับ ธุรกิจองค์กรแห่งนี้นะครับ งั้น RAID เจ็ดนะครับทำงานบนแนวความคิดของนะครับสามกับสี่มาควบรวมกันก็คือเอาทั้งสองเอาข้อดีทั้งสองแบบนะครับเนี่ยมาควบรวมกันนะครับ ก็เลยทำให้นะครับในการทลายขีดจำกัดนะครับของ RAID สามและ RAID สี่ลงลงได้นะครับ RAID เจ็ดมีระบบ caching นะครับทีนี้นะครับโดยโดยทั่วไปนะครับที่ผมดูจาก เอ็น เอ เอส นะครับหลายยี่ห้อนะ RAID RAID เจ็ดนะครับจะไม่มีจะไม่มีนำมาใช้เพราะว่า RAID เจ็ดมันเป็น license license นะครับของบริษัทนี้นะครับงั้นนะครับแต่ถามว่าคำถามว่าประสิทธิภาพดีไหมนะครับก็ตอบว่านะครับอันนี้ก็ดีครับนะฮะระบบทดแทนนี่ก็ดีนะครับแล้วก็การอ่านการเขียนข้อมูลนะครับนั้นนะครับแบบ random แบบนะครับ sequential นะครับนั่นก็นะครับเมื่อเมื่อเมื่อเทียบกับ RAID สาม RAID สี่นะครับดีดีกว่าจริงอยู่ครับว่าถึงแม้ว่าจะเอาส่วนดีของ RAID สามเอาส่วนดีของ RAID สี่เข้ามาเข้ามารวมรวมรวมกันนะครับจริงนะครับแต่ไม่ได้ทำให้ประสิทธิภาพนะครับมันด้อยลงนะครับกลับทำได้ดีกลับทำได้ดีกว่านะครับงั้นแผงแผงควบคุมที่ RAID นะครับที่ต้องการก็ต้องแบบพิเศษนะครับนะก็เฉพาะผู้ผู้ผลิตรายนี้รายเดียวมันเป็นผู้สร้างขึ้นมานะครับดังนั้นงั้นด้วยเหตุนี้นะครับต้องเฉพาะอุปกรณ์โดยเฉพาะงั้นโอกาสจะเห็นนะครับในนะครับในใน เอ็น เอ เอส ทั่วไปก็ไม่เห็นได้บ่อยนักนะครับความต้องการของฮาร์ดดิสก์ก็ขึ้นอยู่กับแผงควบคุมนะครับว่า support ได้ประมาณกี่ตัว support ได้กี่ตัววิธีการใช้เป็นยังไงนะครับส่วน Array ก็ขึ้นอยู่กับรุ่นนะครับคือทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับนะครับผู้ผลิตนะครับของ RAID RAID เจ็ดโดยเฉพาะทีเดียวการด้วยเหตุนี้นะครับอันนี้ก็จึงจึงค่อนข้างจะเจาะจงนะครับผู้ผลิตโดยเฉพาะนะครับประสิทธิภาพการเขียนข้อมูลแบบนะครับแบบสุ่ม คือการเขียนข้อมูลฮาร์ดดิสก์มีสองแบบครับแบบเรียงลำดับ sequential กับแบบสุ่มนะครับคือบางบางอย่างนะครับการเขียนนะครับ sequential นะครับอาจจะดีแต่การสุ่มก็อาจจะแย่นะครับแต่ว่าสำหรับในกรณีนี้นะครับทั้งเขียนแบบสุ่มแล้วก็แบบทั้งแบบ sequential หรือแบบเรียงลำดับนะครับเนี่ยต่างก็ดีด้วยนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับส่วนการอ่านข้อมูลนะครับก็ดีถึงถึงถึงดีเลิศสรุปแล้วก็คือว่าทั้งแบบการการอ่านการเขียนแบบแบบสุ่มหรือแบบ sequential นะครับก็ดีไปหมด แต่ค่าใช้จ่ายแพงมากนะครับนะอันนี้ก็พิจารณากันนะครับ ข้อดีประสิทธิภาพครับสูงนะครับ เพราะเป็นการรวมเอาความสามารถของ RAID สาม RAID สี่นะครับเข้ามาด้วยกันนะครับนะก็คืออัตราความเร็วนะครับก็คือประสิทธิภาพเนี่ยนะครับตั้งแต่ หนึ่งจุดหก ถึง หก เท่าเลยทีเดียวนะครับ แต่มันก็เจาะจงเฉพาะผู้ผลิตนะครับ ข้อจำกัดผู้ผลิตรายเดียว นั่นจึงต้องอาศัยพึ่งพาพึ่งพาอาศัยนะครับ ผู้ผลิตนะครับ เฉพาะนะครับ เฉพาะรายเท่านั้นเองนะครับ ต้องมีการติดตั้ง ยู พี เอส ครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาเรื่องไฟดับ และสูญเสียข้อมูลใน cache นะครับ อันนี้อาจจะต้องมีต้องระวังนิดนึงนะครับ ต่อไปครับ RAID ศูนย์บวกหนึ่งหรือหนึ่งบวกศูนย์หรือ RAID สิบนะครับงั้นนะครับ RAID สิบนะครับก็เป็นอันเป็นอะไรที่ไม่ใช่ของใหม่นะครับ แต่ก็มีมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ RAID สิบก็เริ่มเป็นที่รู้จักนะครับ แล้วก็นำมาใช้นะครับกันค่อนข้างจะมากขึ้นนะครับครับนั้นการทำงานของ RAID ศูนย์นะครับก็คือเริ่มจากการแบ่งข้อมูลนะครับเป็นบล็อก แล้วส่งแล้วก็ส่งไปจัดเก็บตามฮาร์ดดิสก์ต่างๆนะครับ เสร็จแล้วก็มีการทำ mirroring บนฮาร์ดดิสก์ต่างหากขึ้นมาอีกอีกอีกสองตัว ก็เท่ากับว่ายังไงครับ ถ้าเราใช้ RAID สิบนะครับ ก็เท่ากับว่า หนึ่ง เราได้เนื้อที่เพิ่มขึ้น สอง เราได้ mirroring ด้วย ก็คือเรามีทั้งสองอย่างนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะขยายขนาดจำนวนของความจุฮาร์ดดิสก์ได้มากกว้างขึ้น บวกกันกับนะครับเราได้นะครับ mirroring นะครับเช่นเดียวกัน ทีนี้รูปแบบการจัดเก็บข้อมูลอาจจะซับซ้อนนิดหนึ่งเราจะเห็นนะครับว่านะครับลักษณะเป็นแบบนะครับ RAID RAID สิบนะครับเป็นการผสมผสานกันระหว่าง RAID ศูนย์กับ RAID หนึ่งนะครับอย่างที่เรียนได้ทราบนะครับว่า RAID ศูนย์กับ RAID หนึ่งนั้น RAID ศูนย์นั้นไม่มีไม่มี redundant เลย RAID หนึ่งมี redundant แต่เนื่องจากว่านะครับเราใช้ RAID หนึ่ง หนึ่งกับศูนย์นะครับครับก็เลยทำให้นะครับมีการจัดทำ mirroring ขึ้นมาชุดหนึ่ง striping ชุดหนึ่งหรือพูดง่ายๆก็คือนะครับว่านะครับสมมติฮาร์ดดิสก์นะครับที่อยู่ตัวครับตัวขวามือสองตัวนะครับความจุเท่าไหร่ก็ช่างนะครับเรามี mirroring นะครับเพิ่มมาสลับนะครับความจุนั่นก็หมายความว่านะครับตัวฮาร์ดดิสก์นะครับที่มีการจัดเก็บข้อมูลแบบกระจายแบบนี้ เราเห็นนะครับว่าครับข้อมูลนะครับ A ไว้ที่ฮาร์ดดิสก์ตัวแรก B ไว้ตัวที่สอง สลับกัน C D E F G H เป็นต้นนะครับคือข้อมูลกระจายเก็บแต่เรามี mirroring นะครับแบบจัดเรียงนะครับแบบจัดเรียงนะครับลักษณะแบบนี้นะครับประโยชน์ที่ได้ก็คือนะครับหนึ่งเราได้นะครับข้อมูลที่มีความจุนะครับสูงมากยิ่งขึ้นในขณะเดียวกันนะครับเราก็ยังได้นะครับในส่วนที่เป็น mirroring ด้วยนะครับงั้น RAID หนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์นะครับนี่ก็เป็นนะครับเริ่มได้รับความนิยมนะครับหลายแห่งก็มีพูดถึงกันเยอะนะครับในส่วนนี้ ครับฮาร์ดแวร์ที่ต้องการแผงแผงควบคุมนะครับก็ต้องหมายความว่าเป็นเป็นฮาร์ดแวร์เฉพาะที่สามารถควบคุม RAID หนึ่งกับศูนย์ได้นะครับหรือศูนย์บวกหนึ่งได้นะครับส่วนฮาร์ดดิสก์นะครับก็แล้วแต่นะครับฮาร์ดดิสก์อย่างน้อยต้องมีสี่ สี่ตัวเป็นอย่างน้อยนะครับนะครับก็คือครับเป็นฮาร์ดดิสก์อย่างน้อยสี่ สี่ตัวนะครับแล้วก็จะต้องเป็นคู่คู่ด้วยนะครับถ้าสมมตินะครับเรามีห้าตัวไม่ได้ครับมีก็มีหกก็หกไปเลยหก แปดก็แปดไปเลยก็คือเป็นเลขคู่นะครับมีข้อแม้นิดหนึ่งนะครับส่วนขนาดจำนวนของฮาร์ดดิสก์หรือ array ก็แล้วแต่ครับก็ดูตามหาตามสูตรแล้วกันนะครับส่วนความจุนะครับของระบบนะครับก็นะครับก็ใช้กฎห้าสิบ ห้าสิบนะครับก็ห้าสิบ ห้าสิบนี่ก็คือนะครับก็ยังเหมือนกับคล้ายๆกับ RAID หนึ่งนะครับครับระบบทดระบบทดแทนกันนะครับดีมากสำหรับ RAID ศูนย์บวกหนึ่งนะครับแต่ดีเลิศสำหรับนะครับหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะครับ RAID ศูนย์ส่วนความพร้อมให้บริการนี่ก็โอเคครับส่วนนะครับประสิทธิภาพการทำงานก็กระทบกระเทือนนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีมันมีนะครับ RAID RAID หนึ่งเข้ามาผสมกันอาจมีผลเรื่องกระทบเรื่องประสิทธิภาพเล็กเล็กน้อยนะครับแต่ว่าการอ่านการเขียนข้อมูลนี่ดีมากเลยนะครับอันนี้เป็นที่ยอมรับนะครับการอ่านข้อมูลและการเขียนข้อมูลแบบเรียงลำดับหรือว่าแบบแบบสุ่มนะครับนั้นประสิทธิภาพก็ดีมากเช่นเดียวกันแต่ค่าใช้จ่ายก็จะแพงนิดหนึ่งนะครับแพงนะครับตรงที่แผงวงจรควบคุมนะครับควบคุมการทำงานของ RAID หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะครับข้อบ่งใช้งานก็เหมือนเดิมครับเป็น Intranet Server เป็น Mail Server Web Server Database Server Application Server File Server นะครับเป็นต้นข้อเสียแต่ก็มีข้อดีเหมือนกันนะครับมาดูข้อดีก่อนนะครับ RAID สิบมีรูปแบบครับแบบ stripe stripe นี่ก็คือนะครับการนะครับเนื้อที่ฮาร์ดดิสก์นะครับนั้นต่อเนื่องกันเรียกว่าแบบแบบ stripe นะครับในเชิงเส้นนะครับแต่ก็มี segment แบบ RAID หนึ่งก็คือนะครับมีส่วนหนึ่งที่เป็น RAID หนึ่งผสมกันนะครับงั้น RAID หนึ่งมีระบบทดแทนกันเทียบเท่ากับ RAID หนึ่งอันนี้คือข้อดีนะครับนะแต่ RAID หนึ่ง ศูนย์มี overhead นะครับแบบเหมือนกับทำ mirroring ก็หมายความว่า overhead ในที่นี้ก็คือว่าฮาร์ดดิสก์นะครับจะต้องคอยครับ back นะครับคือเอาข้อมูลตรงนี้นะครับไป sync กับฮาร์ดดิสก์อีกตัวหนึ่งเมื่อเวลา save ข้อมูลลงในฮาร์ดดิสก์นะครับนะฮะ save ข้อมูลลงในฮาร์ดดิสก์แล้วเนี่ยนะครับไอ้ตัวหลักก็ต้องมีการนะครับเอาข้อมูลนี้ไปเก็บไว้ในตัวที่สองด้วยก็อาจจะก็อาจจะมีปัญหาภาระเรื่องเกี่ยวกับนะครับ bandwidth ประสิทธิภาพนะครับเล็กน้อยนะครับแต่ข้อเสียครับ overhead สูง overhead สูงก็คือหมายถึงนะครับอาจจะต้องมีเสียเวลาไปกับการฮาร์ดดิสก์ตัวหลักนะครับตัวหลักเนี่ยจะต้องนะครับมีการนะครับเอาข้อมูลนั้นไป mirroring ให้กับฮาร์ดดิสก์ตัวรองนะครับแล้วฮาร์ดดิสก์นะครับทุกตัวต้องมีการจัดเก็บข้อมูลแบบขนานกันคือจับคู่กันเราจึงจะได้ประสิทธิภาพเหมือนกันก็คือหมายความว่าติดตั้งฮาร์ดดิสก์ต้องเป็นคู่งั้นถ้าหากว่านะครับเราซื้อ เอ็น เอ เอส นะครับแบบ ห้า bay นะครับ ก็ไม่มีเหตุผลนะครับที่เราจะต้องใช้นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ ใช้ไม่ได้ ต้อง หก ตัว หรือไม่ก็ แปด bay ถ้าอย่างนั้นโอเคนะครับ แต่ถ้าหากว่าเรามี ห้า bay นะครับ เราใช้ RAID ห้า ก็ได้ครับ RAID ห้า RAID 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 สาม ก็ได้นะครับ ผมว่า RAID ห้า โอเคกว่านะครับ เราก็ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เว้นแต่ว่าเราเอา ห้า bay นี่มาทำเป็น strict ซึ่งก็ไม่อยากแนะนำนะครับ ไม่อยากไม่อยากไม่อยากแนะนำนะครับ เอาข้อมูลกระจายเก็บไปทั่วนะครับ แล้วเวลาเกิดสมมุตินะครับว่าฮาร์ดดิสก์พังนะครับ มันก็ไปหมดเหมือนกัน ก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ ครับ มีข้อจำกัดในการขยายประสิทธิภาพของระบบนะครับ อันนี้ก็จะมีเป็นเป็นข้อด้อยนะครับ ยิ่งมีขนาดมากก็ยิ่งมีผลนะครับ